สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรายกโรงเรือนที่เราทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้คือเช้าวันที่สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะ เรายกโรงเรือนที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนที่มีความแข็งแรงทนทานเนี่ยค่ะ มาวางไว้ในทำเลนี้แล้วค่ะ นี่ดูค่ะ นี่เป็นพื้นที่เพาะกล้าของเรานะคะ อันนี้เป็น ต้นกล้าที่เราเอาไว้ในมุ้งนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นพื้นที่เพาะกล้าของเรานี่ค่ะ เรากำลังทยอยเพาะกล้าแล้วเราก็จะจำหน่ายในไม่ช้านี้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะสั่งซื้อต้นไม้ของเสรุงนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเสรุงมีหลายต้นมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะสั่งซื้อเนี่ยสามารถโทรหาเสรุงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สี่ หก สี่ หนึ่ง เก้า แปด โทรมาหาเสรุงก่อน เพราะว่าอย่างที่เสรุงลงคลิปไปก่อนหน้านั้นว่าเสรุงเนี่ย กำลังขยายพันธุ์ต้นไม้หลากหลายประเภท โดยเฉพาะไม้มงคลหายากอะไรประมาณนี้นะคะ เบื้องต้นก็อยากให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะ ติดต่อซื้อพันธุ์ไม้มงคลหายากจากเสรุงนะคะ ก็สามารถโทรหาเสรุงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สี่ หก สี่ หนึ่ง เก้า แปด นะคะ ตรงนี้เสรุงก็ได้ทำเลในการวางโรงเรือนเพาะปลูกสำหรับการเพาะกล้าเมล็ดพันธุ์ต้นไม้หายากเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ตรงนี้ก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เสรุงด้วยนะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube ให้เสรุงด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจต้องการต้นไม้หายากต้นไหนเนี่ย โทรมาหาเสรุงติดต่อสอบถามเสรุงได้เลยว่าเสรุงมีของไหมอะไรประมาณนี้นะคะ โทรมาหาเสรุงได้เลยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ